ไม่ได้แอบ
Skaywalk กลิ้งกับกายครับ วันนี้จะพามาเดินขึ้นเขาหลวงสุโขทัย
คนฟิตอยู่ข้างหน้าเลย
ผู้ร่วมชะตากรรมวันนี้มีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ
นะบาสเอาไม้มาสิไม้ตัวเองอยู่ไหนนะบาส
แรกๆก็ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง
มีหรอกเริ่มแล้วเริ่มแล้วเขาจะตีกันแล้ว ผู้ช่วยพิชิตนะคะ ใครไม่มีไม้ไผ่ก็ใช้ได้นะไปทางเหมือนกันค่ะ
แต่เอาไปเขาบอกเอาไปแล้วเอาคืนนะ
อ่ะเร็ว อืมเข้าไปนู่นสมมติแล้วพ่อก็ไปแล้ว
อุ้ยแต่ว่ายังเหลืออยู่ มาวินจะแวะตรงนี้เหรอ
ดูคนเดียวนั่นแหละ
มาวินเฉลียว
อีกไกลนะ
เดินไปก่อนเลย
ก้าวดี
พอแล้ว
ทางขึ้นยอดเขานะครับอีกหนึ่งร้อยเมตร นี่ยังไม่เริ่มขึ้นเลยนะครับ
ตาตายไปแล้วมั้ง อาจจะเป็นระยะทาง
กำลังเริ่ม
เ
เย็นนะ
ข้างบนน่าจะหนาว โหดีนะเรามีไม้ค้ำมันช่วยเราได้เยอะเลย มาวินจะเดินไหวไหมนะ
ไปก่อนไปให้แซงเขาไปก่อน เดี๋ยวพวกนั้นเขาเก็บตามหมด
เดี๋ยวโดนเขาแซง
ตลอดทางก็จะเป็นทางขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ จะมีทางลาดเป็นบางช่วงแค่ระยะสั้นๆ
จะเล่น หัวจะสับให้
ขึ้นอย่างเดียว
หัวสับ
ไป
หมูสับได้ไหม
ค่อยๆก้าว
อันนี้ของแท้ครับทุกคน
สับด้วยนะ
ของอะไรนะ
มันเพิ่งเริ่ม
เขาหลวง สุดยอดขนกมากบาสดูไว้ บาสบอกมีลูกไม่ไปแล้ว
ใครตัวใหญ่แบก
โห จริงด้วย
กระเป๋ามันมา
รีบถอดให้เลย
แต่น้ำสำคัญ น้ำอยู่กับเขา
ใช่
เธอตามเขาให้ทันแค่นั้นแหละ
ฉันมีน้ำจ้ะ พี่ๆเขาทยอยขึ้นกันมาแล้ว
น้องไม่ลงแล้วอ่ะ
ด้วยนะคะ ไม่ต้องรีบ
แป๊บเดียวก็ถึง
อะไรนะ
น้องบอกอีกแป๊บเดียวก็ถึง
น้องบอกแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวก็ถึง
นี่เพิ่งขึ้นมาแป๊บเดียวเอง
ถึง ถึงทั้งร้อยเมตร
โหดมาก
ก็ตลอดทางนะครับก็จะมี
ดีแต่ไม้ก็กดถ่ายไว้ดูทางมาเลย
บางคน เดินลงเขาบ้าง บางคนเดินขึ้นเขาบ้าง มีเพื่อนร่วมทางตลอดเลย
นี่เสียงคนลงมา ลงก่อนเลยค่ะ
ไปใครจะมาช่วยเนาะ
กู้ภัยไม่มา
กู้ภัยบอกว่าปฏิเสธงานรับงาน
เนื่องจาก ตรงนี้ยากว่ะ
โอ้พี่เขาวิ่งขึ้นมาเลยอะ
อ่ะพี่เขาวิ่ง
ใครวิ่ง
ปล่อยเขาวิ่งไป ขึ้นได้ไหม
ไม่ครับสบาย
ว้าว ได้กลับแล้ว เยอะจัง
สู้ๆครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่
อืม เขาได้กลับแล้วเรายังไม่ได้กลับเลย
เราเพิ่งมา
อ๋อ
อ่านี่ไงถ่ายรูปสวยๆนี่ก็มาเดินในร่องนี้สิไปเดินทำไมให้เดินยาก
ตอนนี้เดินมาถึงจุดพักแรกนะครับ จุดให้ได้นั่งพักมีแคร่ให้นั่งพักด้วย
นี่อันนี้สวย
แล้วก็มีจุดให้ถ่ายรูปวิวก็จะสวยๆประมาณนี้เลยครับ
มาวินมาวิน ยี
ไม่ได้มอง
จากนั้นก็เดินกันต่อครับ ระหว่างทางก็เจอลิงด้วยครับ
มังคี
เห็นก้นน้องด้วย
เห็นไหม
อุ๊ยดูอ้วนด้วยอะ น้องดูตัวใหญ่อยู่นะ
น่าจะมีหลายตัวครับ มาเป็นครอบครัว
อืม อืมบ๊ายบายบ๊ายบายเจ้าเจาะก่อนไปลิงก่อน ลิงลิงบ่ายลิงบ่ายลิงไม่ใช่บ่ายนะบ้า <laughs> มันเดินไปแล้ว
โอ้ย
เนี่ยง่ามเนี่ยง่ามเนี่ย นั่งอยู่เนี่ย
เออ
เห็นไหม
ต่อไปก็จะเต็มเลยนะลิง
โอ้ยมันมีหลายตัว
น้อง
มาดูทางที่สิมาทาง
แล้วอ่ะ
น้องลิง
นี้นี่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 
เอาพ่อมันไต่ลงไปแล้ว
ทางนี้
ไปแล้ว
มีสองตัว
นี่
นั่นน่ะ
มองทางด้วย
กระรอกมีนก โพง ร่องของต้นไทรเป็นบ้านของแมลงกบเขียดตุ๊กแก แกด้วย ของ มา
เดินขึ้นกันต่อครับ ระยะทางยังอีกยาวไกล
อะไรนักนาคเนี่ยนี่จะ นางนาค
ตลอดทางก็ขึ้นอย่างเดียวครับ ขึ้น ขึ้น แล้วก็ขึ้น
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
อ๋อ นาคี
บ่มีอิหยัง
ก็เป็นเจ้าแม่เป็นรูปปั้น
บ่มีอิหยัง มาพังทลาย
อ๋อไง บิงเห็นไหมบิงลองมองไปสิ
เห็นอะไรไหม
เห็นมันไปว่า
อ้าว
แม่
นี่นี่ ถ้าใครเห็นก็ดีใจด้วย
อ๋อเห็นไหม จริงเออ
สวย สวยเลย
เป็นองค์พระ
ใช่อะ
สองร้อยเมตรเองเราเดินมาต้องสามกิโลห้าแล้ว
มีใครจะถอดใจไหม
ถอดไม่ทันแล้ว
เมื่อกี้แบบเก๋กลับไหมเก๋กลับไหม
กลับไม่ได้แล้ว
ตอนกิโลแรกอะ เราจะขึ้นตรงหน่อแล้วนะคะ พี่เก๋คิดถูกมากที่เราเอามาด้วยอ่ะ
เออดี
แม่มันช่วยมากนะ เปิดแล้วก็เทเลยแล้วก็ชะลอการกินน้ำของเราด้วยไม่ต้องกินเยอะอะไรเงี้ย น้ำเย็นมาก
น้ำมันออก
ไหน
มันเป็นแอ่ง มีน้ำซึม
อุ้ยไส้เดือนยังมีชีวิต
ละ
เอ้ย
ไม่ต้องมาจับ
เจ็บเจ็บเจ็บไปแล้วไม่รอแล้ว อยู่กับไส้เดือนไปเลย
ว้า
นี่ไงหน่อยเดี๋ยวถึงเลย
แล้วถึงแล้ว
ไป
ไม่ต้องมาจับเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเนินข้างหน้าก่อน
มีแล้วหน่อย
อุ้ยต้องมาตูดเรานะ
นี่
นี่ไงเขาบอกมันชันกันตรงนี้
จะเห็นอ่างใช่ไหม เธออ่าง
ไหน
อ่างจะอยู่ทาง
เหรอ
อืม อ่างที่เราไปนั่งอ่ะ
เออ อุ้ยเห็นแล้ว
จะถึงอยู่แล้วจะพักอีกไหม
เมื่อกี้
ยังจะพักอีกไหม
วิ่งไงแล้วได้ตั้งห้าสิบเมตรอ่ะ ขอโทษค่ะ มันเอาไส้เดือนหรอ
บอกว่าคอนเทนต์
อุ้ยแต่กลัวจริง
คอนเทนต์หรือเปล่า
แล้วจะเอามาจี้หน้าอยู่แล้วอะไส้เดือนอะ
คือ
ยังยังเธออยู่ข้างล่าง แล้วเก่งมาก
เก่งมากค่ะผู้ดูแล
ถ่ายถ่ายหน่อยดิ ถ่ายหน่อยตอนที่เขาจะเดินขึ้นบนเนินอะ
โอ้ยลูกนี้ได้
เออเขาไม่เห็นหน้าเห็นตา
เปล่า
แฟนว่างมาเขาถ่ายรูปให้
บ่ายโมงอยู่เลย
แฟนคะ
ใครใกล้เคียงกว่า
ต้องเอาแบบนี้
ถ่ายรูปให้หน่อย เอาถ่ายวิดีโออยู่ แต่แดดดีอ่ะถ่ายรูปมาแล้วสวยมากเลย ตั้งเก็บไม้โฟเข้ามาเหรอ